แค่ทางเข้าก็หรูแล้วว่า ตัวบ้านที่เราจะพาไปดูเนี่ยเป็น type ใหญ่สุดของโครงการนะคะ มี 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำแล้วก็มีห้องแม่บ้านกับห้องน้ำส่วนตัวของเขาด้วยค่ะ บ้าน type ขนาดเนี้ยที่จอดรถมันต้องพอ ที่เนี่ยจอดรถได้ 4 คันในตัวบ้านเลย แล้วก็มีตัวโซลาร์เซลล์ให้เราด้วย เรียกได้ว่าจะอยู่บ้านเวลาไหนเปิดแอร์กันฉ่ำเต็มวันก็ไม่ต้องกังวลใจค่ะ และถ้าได้พื้นที่ขนาดเนี้ยเราก็ควรจะได้ บรรยากาศแบบนี้ที่บ้านเราด้วยใช่ปะแน่นอนค่ะ เพราะบ้านหลังนี้หันเข้าสู่ส่วนกลางแบบนี้เลย และหน้าทิศเหนือหลังทิศใต้อยู่ยังไงก็เย็นสบายตลอดทั้งวัน
นี่เราอยู่ที่ไหนครับน้องก้อย
เศรษฐสิริวงแหวนจตุโชติค่ะสำหรับบ้านหลังนี้พิเศษมากเพราะว่าเป็นบ้านใหม่ยังไม่เคยอยู่เลย เพดานสูง ปรับโฉมใหม่ของเศรษฐสิริค่ะ ที่สำคัญราคาถูกกว่าซื้อกับเซลล์โครงการ ใครชอบบ้านสไตล์ของเศรษฐสิริแบบใหม่แบบนี้ ติดต่อเราด่วนเลยนะคะ